ก็สวัสดีเพื่อนพี่ชาว LINE Play ทุกคนนะคะ วันนี้ใหม่นะคะก็จะมาเติมเกมนะ เพราะว่าเติม cash ใน LINE Play นะ เพราะว่าไม่ได้เล่น LINE Play นานนะคะ ไม่ได้ cast นาน และมีคนบอกว่าอยากให้ cast อีกนะคะ ซึ่ง ใหม่มีตัวหลักนะชื่อว่าอะไรตัวเพื่อเธอแต่คือเฟซโดนสแปมคงจะเล่นไม่ได้อีกนะ แต่ใหม่มีตอนทออยู่ประมาณ2ตัว เหลือตัวเดียวแล้วใหม่ลบอวตารไปเพราะว่าเล่นไม่มันไม่มีเวลาเล่นนะ แล้ว LINE Play มันกินแบตใหม่มากตอนนี้ชาร์จแบตนะ โอเค ก็มากินเองวิ่งไปเติมเกเติมตังมานะคะ นี่นะ เงินตามนี้นะ นี่ ก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยอะไรมากมายนะคะ เข้าเกม LINE Play กันดีกว่า ครั้งนี้ใหม่ไม่ได้ล็อกเฟซนะ ล็อกเฟซเดี๋ยวโดนสแปมโดน ละไอ้นี่อีกนะคะ โอเคเรียบร้อยเข้าเกมแล้วนะคะ เสียงเกมดังเกินไปขออภัยนะ นี่นะคือตอนนี้ใหม่จะเล่นตัวนี้อย่างเดียวนะ ก็เพื่อนๆที่เล่น LINE Play ยังเล่นอยู่ ก็สามารถ add ตัวนี้มาได้นะคะ นี่เพื่อเธอชื่อเหมือนตัวหลักเลยนะคะ add มาได้นะคะ คือเสียดายตัวหลัก ตัวหลักของเราจริงๆอะ ตัวที่เฟซโดนสแปมมาคือแบบโคตรเสียดายเลย ตัวนี้เสียดายมาก ใจตั้ง 6,000 cash อีกนะคะ คือที่เสียดายมากกว่านั้นคือเสียดายความรู้สึกนะคะ แล้วก็เสียดาย cash กับหอยมาก อ๋อมัน rare มากเลยตอนนี้มันกลายเป็นของ rare มากอะ3ดาวเนี่ย super rare อยากร้องไห้ อุ้ยตานี่ก็อยากได้คือตอนนี้ ค่ะตอนแรกมันมีเงิน30,000กว่านะ แต่ใหม่เอาไปสั่นหน้า คือใหม่เอาไปซื้อบัตร3คือตอนแรกก็นึกว่าจะซื้อบัตร มันมีลดราคาไงก็3บัตร ภายใน90วันก็คือ3เดือน คือใหม่ก็นึกว่าซื้อตาได้หลายๆครั้ง แบบอยู่ใน นั่นแหละบารา ซึ่ง ไม่ โอ้ยเหนื่อย วิ่งมาสุดๆนะตอนนี้อ่ะที นี่มันเหลืออยู่2บัตรอะคือมันขายไม่ได้ด้วยคืออะไร <laughs> เพชรก็โคตรน้อยเลยนะคะ คือได้30,000จากฟรุตมอนเตอร์นะคะ ใช้สูตร เพื่อน50คนก็สามารถแลกได้30,000นะคะ ตอนนี้ก็พี่ๆชาว LINE Play ทุกคนก็นี่อย่างเช่น พี่มินนะเขาก็ add ใหม่มาคุยเล่นนะคะ แล้วก็เด็กคนเนี้ยไม่ได้ด่านะคือชื่ออวตารอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ add มาคุย นี่ก็มาคุยนะคะ ก็ แต่คิดถึงตัวกลับมากนี่ยังคุยกับตัวเองเลยนะ <laughs> ดู แล้วก็เสียดายแมวทั้งสองตัวเสียดายแคทที่อยู่ในนั้นเสียดายเพชรที่อยู่ในนั้นประมาณ 70,000 กว่าคือเก็บนะโอเคเสียเวลาไป3 นาทีแล้วอ่ะเรามาเติมแคทนะคะแต่เราจะไม่ได้สอนนะเรามาเติมให้ดูเฉยๆอ่ะเราใช้ 1.99 นะคะก็ตีเป็นเงินไทยก็จะมันก็จะให้ดูนะ มันก็ขึ้นแบบนี้มันก็จะตีเป็นเงินไทย 72.39 นะคะแล้วก็กดซื้อแล้วเราก็ใส่รหัสนะอันนี้รหัสแล้วแต่บางเครื่องนะอันนี้คือรหัสของใหม่ขอแม่ดูนะ โอเค เรียบร้อย นี่นะคะเราก็จะได้12 แคทค่ะ เติมแคทแล้วนี่ไม่ได้เติมนาน คือเพิ่งจะได้มีเวลาได้เล่นก็ตอน แดด เราก็จะเติม24 แคทเนาะ ตอนนี้13ก็กดเหมือนเดิมทำขั้นตอนเหมือนเดิมเนาะ โอเครอเน็ตช้าขออภัย นี่นะ นี่ โอเคมี4แคทนะคะ นี่ถามว่าเราจะเติมไปทำไม ก็อยากเติมอ่ะมีปัญหาอะไร นี่ เงินมันก็จะแจ้งว่าเงินเราเหลือกี่บาทนี่คือใหม่ดองข้อความ นี่ มันทำให้เมมเต็มเนาะ แอดกันได้นะคะพี่ๆ LINE Pay ทุกคน อยากให้ใหม่ทำอะไรเกี่ยวกับ LINE Pay ก็ได้หมดนะจ๊ะ เพราะตอนพักนี้ใหม่จะเล่น LINE Pay แล้วเล่นสกุชี่นะสลามจะไม่ยุ่งอ่ะนะจ๊ะ เนี่ย ไม่ยืมหรอกกินตังชิป เติมหมดไปประมาณ180ค่ะ ก็เยอะอยู่นะ แค่นะก็หมดเวลาสำหรับเติมเกม LINE Pay นะนี่ ก็ใหม่ก็รับเติมแคทนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังเติมไม่เป็น ก็ add ตัวนี้มานะคะตัวนี้นะหน้าใจน้อยๆอย่างเงี้ย ตัวหลักไม่ต้อง add นะใหม่เข้าไปเล่นอะไรไม่ได้แล้วนะคะ add ตัวนี้นะคะใหม่ก็นานๆทีจะเข้ามาคุยแล้วกันนะถ้าตอบช้ายังไงก็ต้องขออภัยนะจ๊ะ ก็ไปแล้วนะสวัสดีค่ะถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะคะเกี่ยวกับ LINE Pay สามารถส่งของมาให้ใหม่นะคะฝากกดใจ add เพื่อนมาเยอะๆมาคุยกันเยอะๆนะแล้วก็ให้เพื่อนๆมา ส่งใจให้มาเยอะๆนะมาอยาก แล้วก็สามารถส่งของให้ใหม่ได้นะคะแต่ใหม่จะรีวิวให้